แล้วอ่ะดอเด็ก
ตักเดฉันชอบฉันชอบ
อ่ะตั้งใจเดี๋ยวก็เสร็จอ่ะ
จัง เลย
ม้วนหัวตรงกลางเหมือนเดิม นี่ให้มันตรงกับหอหีบเนี่ย โอ้ยมันออกมาเกินแล้วแม่ว่า อ่ะไม่เป็นไรเขียนไป ไม่เบี้ยวเท่าไหร่ อ่ะสุดบรรทัดบนนะลูกแล้วค่อยโค้งโอเค อ่ะไม้หันอากาศครับ เหมือนชื่อน้องภูผามีไม้หันอากาศ อ่ะกอไก่ ชิดๆกันเลยนะ เลยบรรทัดแล้วกอไก่อ่ะอย่าให้เลยบรรทัด
กุ้งเผาก็จะไม่สวยไง
<laughs> ไม่ใช่ก็น้องก็ต้องหักเข้ามาก่อนที่จะถึงบรรทัดไงถ้าน้องหัก อ่ะหักเลยโอเค เยี่ยมเลย เก่งมากอ่ะสระแอครับ
สระเอ็น
สระแอก็เหมือนเราเขียนสระเอสองอันอ่ะ
ใช่แต่ว่าต้องสองอันเนี่ยสระเอ
ตรงๆด้วยเอาขึ้นใหม่เอาม้วนหัวขึ้นตรงๆ
สระเอมันต้องหนึ่งอัน
ถ้าสระเอหนึ่งอันถ้าสระแอสองอัน ม้วนหัวเล็กๆไม่เอาหัวใหญ่ขนาดนี้ครับภูผา ให้สุดบรรทัดสิลูกให้สุดบรรทัดด้วย ผาดูบรรทัดเนี่ยบรรทัดล่างอยู่นี่เพราะฉะนั้นต้องม้วนให้สุดบรรทัดล่างถูกต้องงั้นแหละ อ่ะสองอันอีกอันนึง ถูกต้องอ่ะทีนี้ก็ดอเด็กเหมือนเดิม ประมาณนั้นแหละอ่ะม้วนหัวเลย อ่ะเฉียงขึ้นมาตรงๆแล้วก็โค้งสุดบรรทัด ถูกต้องอ่ะไม่โท
ไม่ถูก
เราจะม้วนหัวก่อนแล้วตืดแล้วก็ตวัด
ไม่เบี้ยว
อ่ะลองดูอ่ะไม่โทอาจจะไม่ค่อยได้เขียนก็ลองฝึกดู ม้วนหัวก่อน ม้วนหัวอย่างนี้ตืดอย่างนี้ ดูครูขวัญอ่ะม้วนถูกต้องลูกงั้นแหละม้วนไปเลยลงข้างล่างอ่ะตวัดขึ้นมาข้างบน อ่ะได้โอเคประมาณนั้นเลยอ่ะทีแล้วน้องผาเขียนอีกคำหนึ่งดักแด้อีก
เอ้ยไม่อยากได้ต้องเขียนตรงนี้
ใช่เขียนดักแด้อีกแล้วเดี๋ยวขึ้นบรรทัดใหม่ก็ดักแด้อีก